สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพามาชมบ้านพักตากอากาศวิวเขาที่เห็นแบบนี้เลยนะครับ อยู่ในตำบลเขาพระอำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายกนะครับ ใกล้แหล่งท่องเที่ยวครับ อ่างเก็บน้ำทรายทองและอ่างเก็บน้ำห้วยปือ ได้บรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้เลยนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นนส4โฉนดคุดแดงนะครับ บ้านเลขที่ 117 ตัวบ้านนะครับ หน้าบ้านหันไปทางทิศเหนือ ติดทางสาธารณประโยชน์นะครับ สามารถเข้าออกได้ถึง 2 เส้นทางเลยทีเดียว บริเวณในแปลงที่ดินนะครับ จะประกอบไปด้วยสวนผลไม้นะครับ แล้วก็สิ่งปลูกสร้างครับ ตัวบ้านนะครับมี 2 หลังหลักๆนะครับ หลังแรกจะเป็นในส่วนของบ้านน็อกดาวน์นะครับ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ หลังที่ 2 จะเป็นบ้านลอฟท์นะครับ 2 ห้องนอน 1 ห้องครัว และ 3 ห้องน้ำทั้งหมดนะครับ มีแอร์ทั้งหมด 4 เครื่องนะครับ ทุกห้องเนี่ยมีแอร์หมดรวมถึงห้องครัวด้วยนะครับ บ้านพักตากอากาศหลังนี้ครับ ใกล้กับอ่างเก็บน้ำทรายทองนะครับ ระยะทางเพียง 950 เมตรครับ น้ำตกทรายทอง 3.2 กิโลเมตร อ่างเก็บน้ำห้วยปือ 3.5 กิโลเมตร น้ำตกลานลัก 10 กิโลเมตร ช่วงเช้าๆเนี่ยบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ หมอกเนี่ยลงแทบทุกเช้าเลยนะครับ โดยเฉพาะปลายฝนต้นหนาวแล้วก็ฤดูหนาวนะครับ หลังบรรยากาศฝนตกก็จะเห็นวิวหมอกแบบนี้เลยนะฮะจากบริเวณหน้าแปลงที่ดินของเรา บรรยากาศหลังฝนตกก็จะมีหมอกให้เห็นแบบนี้นะครับ ช่วงเช้าๆเนี่ยก็เหมาะมากๆครับสำหรับการวิ่งออกกำลังกายหรือการปั่นจักรยานในช่วงเช้า อยู่ในตำบลเขาพระอำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายกบนเนื้อที่ 2 ไร่ มีบ้านพักตากอากาศทั้งหมด 2 หลังนะครับ จากราคาเดิมครับเจ้าของขายอยู่ที่ 7,500,000 บาท ปัจจุบันครับปรับลดลงมาเหลือ 7 ล้านบาทนะครับ ราคานี้รวมโอนด้วยนะฮะสิ่งปลูกสร้างในแปลงมีทั้งหมด 2 หลัง มีรั้วรอบขอบชิด ประตูทางเข้าเป็นประตูไฟฟ้า แล้วก็บริเวณโซนแปลงด้านหน้านะครับ จะเป็นแปลงผลไม้ ส่วนบ้านพักของเราจะอยู่แปลงด้านหลังนะครับ ที่ดินแปลงนี้สามารถเข้าได้ 2 เส้นทางครับ ติดถนนสาธารณะถึง 2 ด้านนะครับ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตนะครับ แล้วก็มีรั้วรอบขอบชิดทั้ง 4 ด้านเลยทีเดียวนะครับสำหรับแปลงที่ดินของเรา บรรยากาศวิวเขาแบบนี้เลยนะครับ บริเวณในแปลงที่ดินก็เห็นวิวเขาเนี่ยค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ บริเวณที่รถยนต์ผมจอดอยู่นะครับ จะเป็นในส่วนของประตูทางเข้าครับ เป็นประตูรั้วไฟฟ้า ระบบไฟฟ้าประปาตรงนี้มีพร้อมเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมบริเวณหน้าบ้านกัน บริเวณหน้าบ้านของเรานะครับ บ้านลอฟนะครับ ต้องบอกเลยว่าสวยงามมากๆครับ มีการลงหญ้าไว้เนี่ยเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แล้วก็ทำระบบน้ำสปริงเกอร์รดน้ำต้นไม้ไว้ด้วย เห็นวิวเขาครับแทบจะ 360 องศาเลยจากบริเวณหน้าบ้านของเรา บรรยากาศดีมากๆนะครับ เหมาะสำหรับบ้านพักตากอากาศท่านใดครับ ที่กำลังมองหาที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง บ้านพักตากอากาศวิวเขาแบบนี้ครับ แปลงนี้เนี่ยไม่ต้องเหนื่อยเลยนะครับ แค่ทำความสะอาดนิดหน่อยครับ ยกกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย เพราะว่าเฟอร์นิเจอร์ด้านในครับ ส่วนใหญ่นะครับเจ้าของแถมหมดเลยนะ ต้องบอกว่าหลังนี้เนี่ยพร้อมยกกระเป๋าเข้าอยู่ บรรยากาศดีต้นไม้เยอะร่มรื่นมากๆเลยนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ไปครับเดี๋ยวผมพาไปชมบริเวณในบ้านกันครับทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นในส่วนของบ้านน็อกดาวน์ครับ1ห้องนอน1ห้องน้ำและก็ในส่วนบ้านลอฟท์นะครับ2ห้องนอน1ห้องครัวติดแอร์ทุกห้องครับและก็มีทั้งหมด3ห้องน้ำด้วยตัวบ้านเนี่ยใหม่มากๆเลยนะครับ วิวด้านหน้าบ้านครับของห้องที่1ครับของบ้านลอฟท์ได้เห็นวิวเขาแบบนี้เลยนะครับช่วงเวลาที่ไปถ่ายทำนะครับช่วงประมาณสัก4โมง4โมงครึ่งเนี่ยพระอาทิตย์กำลังตกครับบรรยากาศเนี่ยดีมากๆนะฮะ ภายในบ้านลอฟท์นะครับห้องนอนห้องที่1นะครับก็จะมีแอร์และมีโซฟาแถมให้นะครับระบบสาธารณูปโภคตรงนี้ต้องบอกเลยว่าพร้อมเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ระบบไฟฟ้าเนี่ยมีการเดินร้อยท่ออลูมิเนียมตรงนี้ไว้ด้วยนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับสุขภัณฑ์พร้อมใช้งานนะครับภายในห้องน้ำเครื่องทำน้ำอุ่นเครื่องนี้เจ้าของเดิมไม่ได้แถมให้นะครับ วิวหน้าห้องพักห้องที่2นะครับของบ้านลอฟท์ต้องบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้แถมแอร์นะครับแล้วก็โซฟาให้นะครับการเดินท่อไฟนะครับร้อยท่อสายไฟเนี่ยก็ต้องบอกว่าลงตัวกับบ้านลอฟท์มากๆห้องน้ำครับสุขภัณฑ์พร้อมใช้งานนะครับต้องบอกเลยว่าห้องน้ำที่เนี่ยทุกหลังเนี่ยกว้างมากๆเลยนะครับส่วนห้องนี้เนี่ยจะแถมเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้ด้วยนะครับ ประตูที่เห็นนะครับทางด้านขวามือครับติดถนนสาธารณะนะครับสามารถทะลุออกอีกซอยได้นะครับสามารถเข้าออกได้2เส้นทางครับที่ดินแปลงนี้ติดถนนสาธารณะถึง2ด้านนะครับไปครับเดี๋ยวผมพาไปชมภายในห้องครัวกันนะครับ ภายในห้องครัวนะครับแถมฮูดดูดควันตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีติดแอร์แล้วด้วยนะอุปกรณ์นะครับทุกอย่างครับพร้อมใช้งานนะครับแล้วก็กระจกเนี่ยในส่วนของห้องครัวเนี่ยจะเป็นบานกระทุ้งเปิดขึ้นนะครับก็จะไม่มีร่องประตูเนี่ยทำให้จิ้งจกเข้ามานะครับตรงนี้ไม่ต้องกวนใจเลยนะครับ บรรยากาศดีวิวสวยนะครับแล้วก็ห้องครัวนี่มีขนาดกว้างมากๆเลยทีเดียวเดี๋ยวไปชมด้านหลังบ้านกันครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับบริเวณหลังบ้านเนี่ยก็จะมีล้อมรั้วหมดเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับแล้วก็เครื่องกรองน้ำที่เห็นตรงนี้ครับทางด้านซ้ายมือของเราแถมให้ด้วยเช่นเดียวกันครับระบบกรองน้ำมีระบบฝัดน้ำตรงนี้ออกด้วยนะครับก็ต้องบอกเลยว่าดีมากๆนะครับแท้งน้ำครับแล้วก็ในส่วนของปั๊มน้ำตรงนี้เจ้าของเดิมก็แถมให้เช่นเดียวกันนะครับมีเครื่องกรองน้ำแบบนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่านะลดอาการสะสมของหินปูนได้ดีมากๆเลยนะครับการใช้น้ำบาดาลนะครับหรือว่าน้ำประปาหมู่บ้านตรงนี้นะส่วนด้านนี้นะครับจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งของตัวบ้านนะครับมีห้องน้ำภายนอกตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ทางด้านขวามือของเราก็จะเป็นในส่วนของบ้านน็อกดาวน์นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูห้องน้ำด้านในตรงนี้กันก่อนนะครับห้องน้ำภายนอกบ้านนะครับห้องนี้เนี่ยบอกเลยว่าสุขภัณฑ์พร้อมใช้งานเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็สามารถติดเครื่องทำน้ำอุ่นจ้ำไฟตรงนี้กล่องไฟตรงนี้ได้เลยนะครับ และในส่วนสิ่งปลูกสร้างหลังที่2ครับบ้านน็อกดาวน์นะครับก็จะมีบริเวณหน้าบ้านครับชานพักเนี่ยมีเก้าอี้ที่ให้นั่งตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็เป็น1ห้องนอน1ห้องน้ำมีแอร์นะครับแล้วก็มีสายเคเบิลตรงนี้สามารถติดทีวีเพิ่มเติมได้นะครับบ้านน็อกดาวน์นะครับจะมีขนาดประมาณ3คูณ6เมตรโดยขนาดเป็นมาตรฐานเลยนะครับด้านหลังก็จะมีริมระเบียงซักล้างเผื่อไว้ให้แล้วด้วยนะครับภายในห้องน้ำครับสุขภัณฑ์พร้อมใช้งานเช่นเดียวกันนะครับสามารถติดเครื่องทำน้ำอุ่นเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าบริเวณหน้าบ้านของเรานะครับมีการลงหญ้าปลูกหญ้าเนี่ยอย่างสวยงามนะครับมีระบบสปริงเกอร์เรียบร้อยหมดแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยไม่ต้องยุ่งยากเลยนะครับหาหญ้ามาปลูกหรือทำระบบน้ำใหม่นะครับตรงนี้เนี่ยเจ้าของเนี่ยทำมาอย่างดีมากๆเลยนะครับบรรยากาศบริเวณหน้าบ้านเห็นวิวทิวเขาครับสวยงามชัดเจนนะครับเหมาะมากๆนะครับสำหรับท่านใดครับที่กำลังมองหาที่ดินเพื่อจะปลูกบ้านพักตากอากาศหรือท่านใดครับที่กำลังมองหาบ้านพักตากอากาศหลังนี้เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์เลยครับบนเนื้อที่2ไร่ไม่ต้องเหนื่อยคุมช่างนะครับไม่ต้องกลัวว่าช่างจะทิ้งงานการสร้างบ้านหลังนี้เนี่ยสวยงามมากๆเลยนะครับต้องบอกเลยครับว่าแทบจะเป็นบ้านใหม่พร้อมเข้าอยู่นะครับบรรยากาศดีต้นไม้เยอะนะครับส่วนแปลงด้านหน้ามีไม้ผลเช่นทุเรียนนะครับมะม่วงกล้วยมังคุดและผลไม้อื่นๆอีกมากมายครับอยู่ในตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกใกล้เขื่อนขุนด่านปราการชลครับ25 กิโลเมตรครับห่างจากน้ำตกสาริกา 20 กิโลเมตรน้ำตกนางรองน้ำตกวังตะไคร้ 24 กิโลเมตรห่างจากโรงพยาบาลนครนายกตัวเมืองนครนายกเพียง 18 กิโลเมตรนะครับโรงพยาบาลปากพลี 24 กิโลเมตรปตท.เซเว่นอเมซอนตลาดสดสถานีดับเพลิงสถานีตำรวจอยู่ในรัศมี 8-12 กิโลเมตรนะครับแมคโครนครนายกครับห่างเพียง 15 กิโลเมตรจากแยกจปร.ครับระยะทางเพียง 22 กิโลเมตรห่างจากร้านบะหมี่โหน่ง 23 กิโลเมตรหากเราเดินทางมาจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตครับระยะทางเพียง 92 กิโลเมตรบ้านสวยๆบรรยากาศดีๆแบบนี้หายากมากๆเลยนะครับเดี๋ยวให้ชมภาพมุมสูงกันอีกทีหนึ่งครับหากท่านใดสนใจครับสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0923537788 นะครับนัดชมล่วงหน้า 1-2 วันนะครับต้องบอกเลยว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ยค่อนข้างครบเครื่องครับตัวบ้านใหม่บรรยากาศดีเนื้อที่เนี่ยไม่ใหญ่มากนักนะครับบนเนื้อที่2ไร่ได้วิวเขาแบบนี้อยู่ใกล้โซนแหล่งท่องเที่ยวมากมายและไม่ไกลจากตัวเมืองมากนักราคาเจ้าของขายอยู่ที่7 ล้านบาทถ้วนราคานี้รวมโอนแล้วด้วยนะครับแปลงที่ดินนะครับมีความสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยประมาณ 60-65 เมตรเลยนะครับต้องขอฝากที่ดินผืนนี้ไว้ด้วยนะครับขอบพระคุณทุกท่านครับที่กดไลค์กดแชร์รับชมกันจนจบคลิปครับหากท่านใดมีข้อสงสัยนะครับสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0923537788 ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันเข้ามาผมก็จะพยายามหาที่ดินแปลงสวยๆมานำเสนอทุกท่านต่อไปนะครับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนฝากที่ดินแปลงนี้ไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ